EP นี้ลิลลี่จะพาไปต่อกันที่เบอร์มิงแฮมและลอนดอนค่ะ ระหว่างทางก็มีการไปเที่ยว road trip ที่ออกซฟอร์ดและนอตติงแฮมด้วย เป็นอีกเมืองยอดฮิตที่มีการผสมผสานทั้งความเก่าแก่และความทันสมัยได้อย่างลงตัว vlog 6 วันสุดท้ายในอังกฤษของลิลลี่จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะอยู่ที่โกลเชสเตอร์ หนาวมาก
กลอเชสเตอร์นะคะก็จะเป็นเมืองที่โรแมนติกมากๆนะ ก็คือจะมีการทำเป็นแบบ street food แล้วก็เป็น market ต่างๆนะคะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีท่าเรือเพื่อที่จะขนส่งสินค้าต่างๆ ก็จะเป็น dock อันเล็กๆนะคะ นอกจากนี้ก็สามารถมานั่งชิลๆได้ทั้งๆที่อากาศดีด้วยนะ เหมือนเป็นงานแฟร์อะไรสักอย่างหนึ่งลิลลี่ชอบเมืองนี้มากๆ ถ้าเกิดมีเวลาก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆลองมาเที่ยวกันที่เมืองนี้กันค่ะ
นี่เป็น Mark and Spencer Food นะคะ Red Delicious Apple Select แบบฟาร์ม Select ของ MS นี่นะ Apple Pie น่าทานมาก Apple Pie อยู่ที่ 3.75 นะคะ ประมาณไม่ถึง 120 บาท ประมาณ 101 Cherry Pie คือแบบคุ้มมากทุกคนดูดิ เป็นอย่างนี้ ข้าวแกงเขียวหวานดิ Green Thai Chicken Curry อยู่ที่แบบ 200 พอเป็นของไทยแพง น่าจะเป็นแบบผัดไทยเหรอ มันคืออะไรอะอันเนี้ยทำไมฉันไม่เคยเห็น นี่พะแนง แต่ว่าพะแนงหน้าตาเหมือนแกงเขียวหวานมากอะทำไมเป็นสีเขียว เย้อุ้ยสภาพยมมาก หลังจากที่เราไปช้อปปิ้งกันมาที่กลอเชสเตอร์นะคะ ที่ Outlet ก็ตอนนี้กำลังมาเช็คอินที่วอร์ซอเบอร์มิงแฮมอยู่นะคะ ก็คือนอนที่ Holiday Inn Express จะบอกว่าแบบเปลี่ยน feel บรรยากาศเวอร์ ก็มาแบบ จากหรูหราหมาเห่าเป็นแบบประหยัดหน่อย <laughs> เย้ วันนี้นะคะไปเที่ยวเบอร์มิงแฮมกัน นี่เบอร์ห้าบ้านเบอร์หมวกใหม่จ้ะ ได้มาจากกลอเชสเตอร์ เช่นกันกางเกงจากกลอเชสเตอร์เช่นกัน สวยอ่ะ Teddy เอ้ย Ted Baker
Teddy bear
อันนี้อร่อยมาก
อันนี้นะคะลิลลี่อยู่ในตัวเมืองเฮิร์สนะคะที่เบอร์มิงแฮมซึ่งอันนี้ก็จะเป็น Gay Village นะคะที่จะเป็น community ของ LGBTQ ก็จะเป็นตึกรางบ้านช่องที่แบบมีสีสันเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับการจัดช่วงเทศกาลต่างๆใน Pride Month ด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะ อยู่ที่โบสถ์
ต่อมานะคะกำลังมุ่งหน้าไปที่ Bicester เพื่อไปช้อปปิ้งที่ Outlet กันค่ะ
เฮ้ย ถูกใจ เราเป็นวันที่แดดดีด้วย ตอนแรกโวยวาย อยากหาเมืองเก่าๆ แต่ว่ามา outlet ก็คือดี ฉันถูกใจสิ่งนี้ โอ้ย ร้านกาแฟ ฉันกินร้านนี้ดีกว่า จิมมี่ชู คนที่ไม่อยากมาตื่นเต้นสุด
มาที่นี่ก็คือตื่นตาตื่นใจมากๆ มีแบรนด์เนมชั้นนำระดับโลกเต็มไปหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Gucci Balenciaga Jimmy Choo Celine อะไรต่างๆนะ แต่ว่าพอดีว่าลิลลี่ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยได้ช็อปอะไรเท่าไหร่ค่ะ หลังจากช้อปปิ้งกันแล้วนะคะ ลิลลี่ก็มาที่เมืองออกซฟอร์ดค่ะ เพื่อขับรถมาดู University of Oxford อันนี้เคยได้รับขนานนามว่าเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลกติดกันถึง 4 ปีซ้อนนะคะ วันนี้ได้มาเห็นเป็นบุญตาแล้วบอกเลยว่าสวยงามอลังการมากๆนะคะ ถ้าเกิดลิลลี่ไม่แก่เกินเรียนลิลลี่ก็อยากจะมาเรียนที่นี่สักครั้งในชีวิต โอ้ย คือปังมาก เป็นมหาวิทยาลัยในฝันก็วันนี้ก็จะจบลงโดยการพาเพื่อนๆชมวิวรอบๆออกซฟอร์ดกันค่ะ ปิดท้ายวันนี้ด้วยมื้อเย็นแบบ Fish and Chips สไตล์นักเรียนอังกฤษแถวออกซฟอร์ดกันค่ะ ก็ห้ามพลาด fish cake กับปลาคอดเลย
Hello Day 6 at Nottingham วันนี้ขับรถมา Nottingham นะจ๊ะ หนาวมาก วันนี้เป็นวันที่หนาวมาก หนาวแบบน้ำแข็งเกาะรถ ก็เดี๋ยวจะไปดู castle <laughs> ที่ฉันเรียกว่า castle มาตลอด แต่ว่าฉันรู้แล้วว่ามันเรียกว่า castle ไม่เป็นไร คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้ เดี๋ยวจะไปเที่ยวปราสาทกัน เย้ Round and round เฮ้ย ฉันหนาวมาก แล้ววันนี้ฉันใส่กางเกงชั้นเดียวเป็นแบบขามา ฉันหนาวแข็งอยู่แล้ว ทุกคนอันนี้เรากำลังจะไป Nottingham เมืองที่ไม่มีแฮม ช็อต feel มาก ฉันขับรถมาเป็นชั่วโมง แล้วมันปิด <laughs> ช็อต feel เหมือนนั่นแหละมันก็ต้องมีการช็อต feel กันบ้าง ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปที่อื่นใน Nottingham เป็นโรบินฮูดนะคะ ซึ่งเขาขโมยของจากคนรวยไปให้คนจนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ Wish and then without me there's no her. Wish and then without me there's no
จริงๆ วันนี้ที่วางแผนมา Nottingham อะค่ะ คืออยากจะมาดู castle ที่ลิบอกไปเมื่อต้นคลิป แต่ว่าความที่เขาปิดปรับปรุงอยู่เนาะ ก็เลยชมพวกแบบความเป็นเมืองเก่าอะไรเงี้ย คือเมืองนี้มันจะมีความผสมผสานระหว่างความเป็นเมืองเก่ากับความเป็นเมืองใหม่ เพราะว่าเขาเคยเป็นจัตุรัสเก่ามาก่อน ก็คือใหญ่เป็นอันดับ 7 ของสหราชอาณาจักร ด้วยความที่เราอยากจะมาดูอะไรที่มันแบบคลาสสิก เราก็เลยตัดสินใจไปที่ Wollaton Hall กันค่ะ
Wollaton Hall and Deer Park ที่อยู่ของกวาง 90 ตัวกับ 120 ตัว กวางเต็มเลย อยู่ตรงนู้น เต็มเลย กวาง ฉันไม่กล้าเข้าไปใกล้พวกเธออ่ะ <laughs> ฉันกลัว แต่ฉันเห็นเธอนะ
ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะ ก็คือเป็นคฤหาสน์เก่าที่เขาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เราเข้าไปศึกษากันได้ค่ะ แต่จริงๆก็คือต้องเสียค่าชมนะ เมื่อเดินเข้ามาตรงหน้าพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ มองไปอีกมุมหนึ่งคือจะเป็นสวนที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยค่ะ เราก็สามารถมาถ่ายรูปกันหรือว่านั่งชิลๆกันตรงนี้ได้นะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยเหมือนตามที่เราเห็นในหนังกันเลยค่ะ ตอนที่ลิลลี่ไปถึงพิพิธภัณฑ์ก็คือใกล้ปิดแล้วนะคะ ลิลลี่ก็ได้มีโอกาสชมแบบคร่าวๆนะ ก็ได้ถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆดูก็คือมีห้องไดโนเสาร์ซึ่งลิลลี่แอบกลัวนิดนึง
โอ๊ยกลัว กลัว เฮ้ย ไดโนเสาร์อะ มันกดเองยังไงอะ วิธีทำ
1 ปอนด์ 69.9 ปอนด์ต่อลิตร
แล้วเวลาเรา
เท่ากับประมาณ 70 บาท
ต่อลิตร แล้วเวลาเราทำอันนี้คือเราต้องจับไว้หรอ มันคือยังไง
เราก็บีบไง
ดีเซล
บีบเนี่ย
อ๋อ เราเลือกได้เลย เราอยากพอก็พอ
ใช่
อ๋อ ไม่ต้องแบบไปกด set up
อันนี้ก็เติมไปแล้ว 1,600 ละโอเค
เท่าไหร่แล้วอาจจะพอยัง
ตอนนี้ยางเติมให้เต็มถัง70 ปอนด์ละ
โอเค มันเต็มแล้ว มันหยุดแล้ว
เต็มละ80 ปอนด์
วันนี้นะจ๊ะ เรากำลังจะไปลอนดอนกัน เย้ ตอนนี้อยู่ที่จุดพักรถ หนาว วันนี้อากาศ-1แต่แดดแรง ห้องน้ำโชว์ลีลาอลังการมาก เป็นไดสัน
ลิลลี่ plan ว่าจะเอารถไปคืนที่ King Cross นะคะ ที่อยู่ในลอนดอนก็คือเอารถเช่าไปคืนนั่นเอง เพราะว่าที่ลอนดอนเนี่ยการขับรถเนี่ยเขาจะมีข้อจำกัดที่ยากมากๆ ซึ่งนักท่องเที่ยวอย่างเราก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่ามันจะมีโซนที่เราจะต้องจ่ายเงินเพื่อผ่านเข้าไป อย่างเช่น Piccadilly Circus อย่างเงี้ย ก็จะเป็นโซนที่เราจะต้องจ่ายเงินก่อน หรือว่าจองไว้ล่วงหน้าว่าเราจะทำการผ่านเข้าไปนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้จองแล้วเราดุมๆขับรถผ่านเข้าไปอย่างเงี้ยเราก็จะถูกเสียค่าปรับนะคะ ดังนั้นทุกคนก็ควรจะศึกษา Navigator ต่างๆ เพื่อที่จะเอารถไปคืนโดยสวัสดิภาพและไม่เสียค่าปรับจ้า
ซับซ้อนของ ห้องนอนของเรา ฮิลตันเนี่ย เราอยู่ห้องเราอยู่ในนี้เว้ย เฮ้ยซับซ้อนไปปะ อ่ะ ลงมาอีกอยู่ในใต้ดิน อ้าว เข้าไม่ได้ ต้องสแกน สามชั้นนะ โทนโรงแรมคือคลาสสิกมาก จริงๆไม่รู้จะพูดยังไง เนี่ยดูดิอันนี้คืออยู่ชั้นใต้ดินนะแล้วมีขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยลงมาอะไรเงี้ยคือลึกลับซับซ้อนมาก สลับลึกลับซับซ้อนสุดๆแล้วก็แบบเป็นเตียง king size แล้วก็แบบมี sofa bed แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำปังๆด้วยจ้า นี่แล้วก็นี้เป็นห้องอาบน้ำนะคะ เรามานอนที่ฮิลตันไฮพาร์คนะคะ ก็คือสวยอยู่นะโรงแรมได้อยู่ แต่แมริออทแบบดีกว่า <laughs> แรงปะ อ่ะ อันนี้คือดูไม่ได้ไม่มีวิว เพราะว่าเราอยู่ใต้ดินจ้ะ เหนื่อยมากท่านผู้ชมฉันเดินมาจากเซนต์แพนคราฟมาถึงโซโหแล้วจ้า ลอนดอนโซโหมันเป็นที่รักของเรานะจ๊ะ ฉันเคยมาสมัยเด็กจำได้เลย บรรยากาศมันก็จะแบบว่า มีความแบบจีนๆอย่างนี้ อันนี้ดีโอวัน ที่เราเคยมา
โซโหลอนดอน
อ้าวแล้วทำไมถึงเราเคยไปกินร้านนั้นน่ะ
ก็มันไปถึง
อ๋อเพราะว่ามันไปถึงครึ่งทาง
เสน่ห์อย่างหนึ่งที่ลิลลี่รู้สึกหลงใหลกับประเทศอังกฤษมากๆ คือเขาคงความเหมือนเดิมและคลาสสิก เมื่อ 10 ปีที่แล้วที่ลิลลี่เคยมาเป็นยังไงที่ลิลลี่มาตอนนี้ก็แทบไม่เปลี่ยนไปเลยค่ะ ทำให้แบบเราสามารถแบบจารึก memory อะไรต่างๆ พอเรามาดูเราก็พอจะนึกถึงวันๆที่เราเคยมาได้ มื้อเย็นที่เราทานในวันนี้ชื่อว่าร้าน Happy เขาบอกว่าเขาได้รับรางวัลเป็นแบบ Best Restaurant ของลอนดอนในปี 2022 เลย ซึ่งเรามาทานแถว Piccadilly Circus นะคะ บอกเลยว่าอาหารก็ดีจริงๆนะทุกคน แล้วก็แบบมีการบริการที่ดีด้วย แล้วก็ราคาไม่แพงจนเกินไป ถือว่าเหมาะสำหรับการมากับครอบครัวมากๆค่ะ
มาตาม อ้าวว่าอะไรขาวๆ ขนเสื้อติดเลนส์กล้อง กัวคาโมเล่
ที่แปลกอย่างหนึ่งของร้านนี้คือเนื้อเลือกระดับความสุขไม่ได้จ้า ก็คือมีแต่ความทุกข์ เอ้ยไม่ใช่ก็แต่ระดับเนื้อที่เขาย่างมาก็คืออร่อยกำลังดีนะคะ แล้วก็มีกรีกสลัดด้วย
ของฉันในครั้งก่อนเฮมสลีย์ขายของเล่นเฮมสลีย์ที่เรามากันครั้งที่แล้ว
ใช่เจ๊งนานแล้ว
ดัมโบ อยู่ในร้านของเล่นที่เก่าแก่ ที่เปิดไปเอ้ยที่ปิดไปพักหนึ่งแต่ตอนนี้เปิดใหม่แล้วจ้า ครั้งที่แล้วเราก็มาซื้อของเล่น แล้ววันนี้ฉันแต่งตัวเป็นเด็กปะ คือแต่งตัวเป็นเด็กเขาแบบเขาคงคิดว่าฉันอายุ14 จริงๆเลย27จ้ะ ชมพู ฉันมาตามหาบาร์บี้ นี่ทุกคนดูร้านแอปเปิลที่นี่สิ ร้านแอปเปิลที่นี่สวยมากเลยข้างๆ Ted Baker วันนี้เอาชุดพ่อมาใส่ เสื้อ Paul Smith จ้าออกมาก็คือกินข้าว นี่ ข้าวเช้าที่หิวตาย โอ้โห แม่คะนิ้ง มีคุกกี้คุกกี้เต็มเลย <laughs> เธอบินเกือบชนฉันแล้วนะ อันนี้เป็น Royal Albert Hall เป็นสถานที่ไว้จัดคอนเสิร์ตอะไรต่างๆ นี่สวยมาก อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็สวยมาก อันนี้คืออะไรอ่ะ สวยมาก ตอนนี้ก็ค่ะเดินยามเช้าในไฮพาร์คก็แบบไปเที่ยว นั่นนี่ เมื่อกี้นี้ก็ไปดูโรอัลเบิร์ตใช่ไหม ใช่แหละ แล้วก็กำลังจะเดินไปดูไดอาน่าฟาวน์เทนนะคะ ซึ่งเหนื่อยมากทุกคน ฉันเดินฉันเน้นเดิน เดินแบบออกกำลังกาย เดินวันละเป็นหมื่นหมื่น step หุ้ย อันนี้สวยมากอะไม่รู้ว่ามันคืออะไร มีน้องหมาด้วย ไดอาน่าฟาวน์เทนอยู่ไหน นี่ไง ฝั่งซ้าย ไดอาน่า Memorial Fountain สวยอะแต่เขาไม่ได้อะ ติดกรง วันนี้แย่งซีน เราอยู่ในแฮร์รอด จริงอ่ะ สวยอ่ะ เราอยู่ที่บักกิงแฮมค่ะ ถึงที่บักกิงแฮมแล้ว สวยมาก นี่บักกิงแฮมพาเลส เย่ตอนนี้นะคะ อยู่ที่พระราชวังบักกิงแฮม คนมาเยอะมาก ทุกคนแบบเกาะรั้วมาดูกันเยอะมาก ก็ มีทหารด้วยทุกคน ทหารแบบใส่แบบหมวกแบบฟูฟูเหมือนที่เราเห็นในคุกกี้อาร์เซนอล <laughs> ฉันเห็นแล้วฉันหิวนะ อยู่ที่หอนาฬิกาบิ๊กเบนแล้ว หอนาฬิกาบิ๊กเบนจ้า เขาอุตส่าห์ไปสระผมมา เพื่อมาออกกล้องฉันคุณนุ่นแห่ง ร้านนวด ตอนนี้เขาย้ายมา base on London แล้วค่ะ
วันนี้ทาครีมกันแดดด้วยนะตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นใช้ครีมกันแดดยี่ห้ออะไร tie-in ดิ
Can make เพราะว่ามึงบอกไง
นี่เขาจะบอกว่ามากี่โมง
ใช่
มา 43 เลยเหรอ ฮัลโหล อันนี้คือเรา collect เพื่อนไปเรื่อยๆตาม shop <laughs> เราจะย้ายมาอยู่ที่นี่ ไม่มีใครพูดอะไรนี่น้องไอนะคะทุกคน
ถ้าทุกคนจำได้
เออ อันนี้นุ่น ไอ้นุ่น
เพิ่งเคยออกปะ
เคยออกไม่ออกครั้งที่2แล้วเออ
เออเพิ่งเคยออกครั้งแรก จริงเหรอไอตอนนั้นออกไปแล้วเหรอจำไม่ได้อะไม่ได้ดู
ออกไปแล้ว <laughs> เยี่ยมมากนะ <laughs> ตอนนี้นะคะอยู่ร้านอะไรอ่ะ บาชานาเลีย
บาชานาเลีย
ตื่นเต้นมาก เขาเดินมาดูฉันจองแล้วจ้า เดี๋ยวฉันจะเดินเข้าไปค่ะสาว <laughs> เนี่ยร้านนี้มันสวยหรู ผ่านร้านนี้ค่ะ
ตอนช่วงที่ลิลลี่ไปนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่แบบฮอตฮิตในหมู่ Londoner มากๆนะคะ เพราะว่ามันมีมุมถ่ายรูปแบบสวยงามอลังการ feel แบบกรีกโรมันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วอาหารของเขาก็คือรสชาติอร่อยเลยค่ะ ลิลลี่สั่งเป็นไก่นะคะ แล้วก็มีเนื้อ แล้วก็มีรีซอตโต้ด้วย ก็ถ้าเกิดใครมีเวลานะคะ ลิลลี่แนะนำว่าร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่มีมุมหาทำคอนเทนต์เยอะ เช็คบิลออกมา 7 คนอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ราคาค่อนข้างโอเคในลอนดอนนี้ค่ะ
อันนี้นะจ๊ะ เอาไม่อิ่มแหละ ดูออกกลับมากินต่อ ด้วยแซนด์วิชที่น้องลาล่าเขาเก็บเอาไว้ให้ จากมิสเซลฟิเจส ไม่มีมิส เซลฟิเจสเฉยๆ <laughs> มิสเตอร์มาเอง Selfridges and Co เป็น salted beef นะคะ อร่อย วันนี้วันสุดท้ายที่จะอยู่ที่ลอนดอนแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ Notting Hill ตื่นเต้นมาก มันคือหนังเรื่องหนึ่ง ฉันไปมาหมดแล้ว Notting Hill Nottingham Notting Notting in your heart
ย่านนี้อยู่ใกล้กับไฮพาร์คที่ลิลลี่พักนะคะ ก็คือเป็นย่าน Notting Hill เมืองของเขาก็จะมีความเป็นแบบสีๆถ่ายรูปสวยน่ารักให้ feel Londoner สุดๆค่ะ
อันนี้คือใกล้ๆ Portobello Market แล้ว โอ้ย ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เสร็จจาก Notting Hill ก็นั่งแท็กซี่มา London Bridge นะคะ ก็คือวันนี้ต้องเที่ยวให้คุ้มทุกคน เพราะว่าอะไรที่เรามา London Bridge สาเหตุ เพราะเราอยากเห็น Tower Bridge เนื่องจากคิดว่าถ้าเกิดสมมุติมาเดินบนสะพาน Tower Bridge จะเห็น Tower Bridge ไม่ชัดก็เลยมา London Bridge นี่ แดดมา ตอนเราถ่ายรูปพอดี นี่ได้มาตามที่ตั้งใจไว้แล้วนะคะ
You are
ฉันดีใจมากเรากำลังจะไป Borough Market กัน
ฉันดีใจมาก
แต่ว่ามันดูเล็กอะฉันว่ามุมนี้เราต้องไปอยู่ข้างๆแน่ถ้าเกิดอยากได้มุมใหญ่
ข้าง
ข้างๆของ Tower Bridge ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับใครที่อยากได้มุมแบบเขาเรียกอะไร
ดูทั้งหมด
ทั้งหมดก็คือต้องมาตรงนี้
Borough Market นะคะก็จะเป็นที่สุดท้ายที่เราแวะเข้าไปทานอาหารกลางวันกันในทริปนี้ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นที่ที่ควรค่าแก่การมามากๆ เพราะว่ามีอาหารอร่อยๆเต็มไปหมดเลยค่ะลิลลี่ทานพวก grilled cheese แล้วก็เป็นพายต่างๆนะคะ คืออร่อยมากๆ แล้วก็มีของกินให้เลือกสรรเต็มไปหมดเลย อังกฤษทริปนี้นะคะก็คือประทับใจมากๆ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเที่ยวบริสตอลหรือว่าเที่ยวรอบๆลอนดอนเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ใน EP 1 นะคะ คลิปนี้ก็ขอลาทุกคนกันไปก่อนนะคะ หวังว่าจะชอบกัน ถ้าเกิดสมมติชอบกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิลลี่ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย